วัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานอินที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะก่อนนี้ค่ำคืนนี้เราตั้งชื่อแรนดอมว่าตอนนี้บุญบารมีของคุณเป็นแบบไหน ตอนนี้เวลานี้บุญบารมีของคุณเป็นแบบไหนเป็นลักษณะใดแล้วจะนำพาให้คุณได้พบกับสิ่งใดณช่วงเวลานี้หลังจากเสาร์ห้าผ่านไปนั่นเองนะคะตอนนี้พลังงานบุญของคุณเป็นแบบไหนคะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคือ DM Page ค่ะนะคะพลังงานบุญของคุณเป็นคนที่มีบุญบารมีสูงส่งยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรบางทีบางอาชีพแม่หมอก็ไม่ได้เอ่ยเพราะว่าแม่หมอจะเอ่ยรวมๆนั่นเองค่ะแล้วนี่คือ The Empress ราชินีราชินีเหนือราชินีนั่นเองนะคะความมั่งคั่งร่ำรวยคุณเป็นคนที่มอบความสุขให้กับตัวเองได้และอยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะตอนนี้ความมั่งคั่งร่ำรวยบุญบารมีของคุณสูงมากเป็นบุญบารมีจากการทำบุญทำทานนะคะบุญกุศลที่คุณสร้างสมมาจะนำพาให้คุณได้เป็นมหาเศรษฐีได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ณช่วงเวลานี้คุณกำลังก้าวข้ามผ่านนะคะสิ่งที่ไม่ดีนะคะแต่ถ้าคุณยังมีความอ่อมความยมความอยากมีอยากได้แม่หมอจะพูดเสมอว่าคุณอยากคุณก็อยากอยู่อย่างนั้นแหละคุณยังไม่ได้รับสักทีแล้วก็คำว่าเมื่อไหร่ อย่าใช้คำนี้เพราะกฎแห่งความขาดแคลนจะชอบคำนี้มากแล้วเขาก็จะไม่มาหาคุณยิ่งคุณอยากมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งห่างไกลคุณมากเท่านั้นยิ่งคุณรอคอยคุณก็จะรอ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 แบบนั้นนี่คือกฎเหล็กของความขาดแคลนเพราะฉะนั้นเปลี่ยน mindset เปลี่ยนคำพูดของคุณนะคะพยายามอย่าใช้คำว่าอยากอย่าใช้คำว่าเมื่อไหร่ คุณกระหายยิ่งคุณกระหายมากเท่าไหร่สิ่งนั้นจะไม่เป็นของคุณจะโยนไปให้คนอื่นนั่นเองนี่คือพลังบารมีของคุณบุญของคุณสูงหนักสักใหญ่มากและนี่คืออะไรคะ Seven of Wands เรื่องการงานธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้คุณจะเจองานที่ท้าทายจะมีโชคมีลาภทางด้านการงานคุณจะได้พบปะสังสรรค์กับคนมากหน้าหลายตาแล้วคุณก็จะได้เจองานใหม่ๆถ้าคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะคุณเป็นคนที่ชอบเสาะแสวงหายิ่งคุณถ้าเป็นผู้ชาย นะคะนับจากนี้คุณเป็นคนเสาะแสวงหาโอกาสใหม่ๆบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเส้นทางใหม่ๆในชีวิตคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่ฉลาดไม่ยอมให้ใครมาครอบงำชอบในการเดินทาง บุญบารมีของคุณนะตอนนี้มันเต็มเปี่ยมแล้วแต่คุณยังไม่เปิดรับเท่านั้นเองค่ะบางคนเปิดรับแล้วแต่บางคนยังไม่เปิดรับนะคะเพราะว่าบางคนยังทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วอยู่เพราะฉะนั้นลดตัวเองลงมาทำให้เป็นน้ำครึ่งแก้วอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะได้เติมเต็มสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณความเจริญรุ่งเรืองนะคะไม่ว่าจะเป็นความเจริญรุ่งเรืองแบบไหนคุณก็นึกเอานะคะแล้วคุณก็ต้องลงมือทำไม่มีอะไรได้มาฟรีๆบายโฟลแฟนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมันร่วงลงมาค่ะนะคะไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า The Hierophant นี่คือคำยืนยันจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งถ้าคุณนะคะนั่งสติภาวนาการสวดมนต์ภาวนาทุกคนสวดมนต์สวดภาวนาแต่สวดยังไงให้มีบุญให้มีกุศล ต้องอยู่กับตัวเองเข้าใจว่าบทสวดนั้นบทสวดแต่ละบทสวดมีพุทธคุณอย่างยิ่งถ้าคุณสวดแล้วคุณใช้สมาธินิ่งๆคุณจะได้พบกับบางสิ่งที่น่าอัศจรรย์เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจากบทสวดมนต์คาถาต่างๆหรือสิ่งที่คุณเคารพบูชาไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรตอนนี้ไฮโลแฟนผู้รู้ครูบาอาจารย์บทสวดมนต์นะคะที่คุณนับถือศาสนาของคุณคุณไปไหว้สิ่งไหนคุณก็จะได้ตามที่นะคะคุณปรารถนาแต่คุณบอกว่าคุณได้รับแล้วจงเปลี่ยน mindset จากความอยากเป็นการได้รับแล้วนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบุญกุศลของคุณนะตอนนี้กำลังจะนำพาให้คุณไปพบความสุขอีกครั้งหนึ่งคุณปรารถนาจะได้งานใหม่ จะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนี่คือ Ace of Cup นะคะชีวิตทางด้านการงานความรักงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆความสุขครั้งใหม่ถ้าคุณแต่งงานคุณมีครอบครัวครอบครัวของคุณจะมีความสุขในชีวิตคุณอย่าเอาพลังงานลบๆไปใส่ในครอบครัวเท่านั้นพอค่ะอยู่ในครอบครัวก็อยู่ในครอบครัวนะคะมีแต่ความรักความเอ็นดูอย่าใช้โซเชียลอย่าดูแต่โซเชียลเพราะฉะนั้นเติมเต็มความรักให้กับคู่รักแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดคุณจะมีคนรักใหม่เข้ามาหรือคุณรักตัวเองไปเป็นแล้วนะคะพลังงานนี้เป็นพลังงานแห่งด้านความสุขความรักชีวิตใหม่ผีเสื้อตัวใหม่ในกายคุณได้เกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะคะและบุญกุศลที่คุณทำมานะคะยิ่งคุณนะคะเข้าใจเรียนรู้อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันหมอเจอมาหลายอย่างนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจออุปสรรคปัญหาเร็วเราลุกขึ้นสู้นะคะแล้วเราก็เข้าใจสัจธรรมในชีวิตนะคะไม่โทษฟ้าไม่โทษดินยิ่งเราเข้าใจสัจธรรมในชีวิตมากเท่าไหร่เราจะพบหนทางแห่งความสุขมากขึ้นเท่านั้นและเราเชื่อว่าคุณที่ตอนนี้มีความคับแค้นใจอยาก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 คุณจะไม่หลุดพ้นอย่าว่าเรานะคะเพราะเรารู้ว่ากฎแห่งความขาดแคลนมันเป็นอย่างไรเราถึงมาบอกให้ทุกคนได้รู้ว่านะคะอย่ามีความอยากมากเกินไป ปล่อยวางให้ได้ เมื่อไหร่ที่คุณแบกมันหนักไหมคะ หนักนะคะ ปล่อยลงว่างบ้างก็ได้ แล้วมันจะไม่หนัก แบกมันก็หนักนะคะ ปล่อยไว้มันจะไม่เหนื่อยนะคะ ลูกท้อทานได้ แต่ความท้อทานไม่ได้ เหนื่อย พักได้ แต่ให้ลุกขึ้นมาโดยเร็วที่สุดนั่นเองค่ะ เราอยากนะคะบอกให้ทุกคนที่ยังปล่อยวางไม่ได้นะคะ ให้ได้เข้าใจ ยิ่งถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่ไพ่มาสื่อ แล้วสิ่งนั้นจะเป็นของคุณอย่างที่คุณไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำพลังงานดีๆ ยิ่งคุณมีพลังงานดีๆ รับพลังงานบวกนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วคุณจะได้แต่ความสุข แต่ถ้าแม่หมอส่งพลังงานบวกไป แต่คุณยังมีความอ่อมความยม เราบอกเลยว่าจะไม่ได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะพูดเสมอบอกว่าให้รักตัวเองนะกอดตัวเองนะแล้วบอกตัวเองเป็นคนโชคดีนั่นเอง การสวดมนต์เหมือนกันนะคะ สวดมนต์แบบมีสติ ไม่ใช่สวดมนต์เพื่อร้องขอสิ่งที่ตัวเองปรารถนา สวดมนต์ให้ตัวเองมีสตินั่นเองแล้วเมื่อเรามีสติแล้ว สิ่งต่างๆที่เราพัฒนาจิตใต้สำนึกที่เบื้องลึกของเรานั่นแหละค่ะ จะนำส่งสิ่งที่เราปรารถนามาให้เราเองค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ สัจธรรมของชีวิตนะคะ บุญบารมีของคุณเป็นแบบไหน บุญบารมีของคุณตอนนี้มันเป็นบุญแห่งความสุข แห่งความเจริญรุ่งเรือง แล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่นั่นเองค่ะนะคะ เป็นบุญบารมีที่เหนือล้น คุณพึ่งพาอาศัยพระแม่ธรณี ถ้าคุณปรารถนาจะมีทรัพย์มีสิน มีเงิน มีทอง คุณไปขอพระแม่ธรณี ขอที่บ้านคุณก็ได้ ตั้งจิตให้มั่น แต่ไม่ได้บอกว่าขอนะคะ ให้คุณพระแม่ธรณีเอ่ย แล้วก็บอกว่าคุณได้รับแล้ว ได้รับอะไรตามที่คุณปรารถนา ไม่ได้อยากนะคะ แต่คุณเปลี่ยนคำว่าอยากเปลี่ยนเป็นว่าได้รับหรือมีแล้ว นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย Queen of Swords ราชินีถือดาบบารมีของคุณยิ่งคุณทำมาถูกทางมากเท่าไหร่ บุญกุศลจะหนุนนำให้คุณมีบารมีศักยภาพมากยิ่งขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จ ให้คุณได้ประสบความสำเร็จ เนี่ยค่ะ เปลี่ยนเป็นจากว่าอยากให้ได้ประสบความสำเร็จนะคะ โอกาสใหม่ๆจะวิ่งเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดายนะคะ คุณเป็นคนที่ยอมรับโอกาสใหม่ๆ และอำนาจบารมีของคุณมาถึงแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นับจากนี้คนที่มีพลังงานดีๆ จะได้รับเร็ว นี่คืออะไรคะ Queen of Swords คุณเป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถ มีทักษะที่หลากหลาย มีลูกน้องบริวารคับคั่ง คุณพูดอะไรคุณจะทำสิ่งใดเหมือนคุณเข้าใจโลกมากขึ้นนั่นเองนะคะ นับจากนี้โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ คุณจะเป็นคนที่ขี้หึง ขี้หวง ขี้ระแวง แล้วเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก เพราะฉะนั้นปล่อยวางบ้างนะคะ แล้วคุณจะได้พบแต่สิ่งใหม่ๆ เพราะ The Empress คือพลังงานแห่งความสูงส่ง พลังงานแห่งการ ช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน Page of Swords ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ความท้าทายก็เข้ามาหาคุณอยู่เสมอ นี่คือแสงแห่งบุญบารมีของคุณมาบอกว่าคุณเดินมาถูกทางแล้ว แล้วคุณจะกลัวสิ่งใดอีกเล่านะคะ เพราะที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณได้ผ่านวิบากกรรมมากี่ร้อยครั้งแล้วคะ คุณได้ผ่านอุปสรรคมากี่ร้อยครั้ง ทำไมคุณไม่ลองย้อนกลับไปในอดีตว่าที่ผ่านมาคุณก็เจอหนักกว่านี้ คุณก็เจอมาแล้ว แล้วคุณได้ผ่านเรื่องราวเลวร้ายพวกเนี้ยทุกอย่างได้ผ่านมาหมดแล้ว นะคะ ถ้าคุณผ่านช่วงวิกฤตช่วง 18 ฝน 18 หนาวมาได้ คุณก็คือได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือ Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบนับจากนี้เส้นทางสายใหม่ของคุณกำลังจะบังเกิดขึ้นนั่นเอง ขอให้คุณมีความรักในตัวเอง อย่ารอให้คนอื่นมาซื้อดอกไม้ให้กับคุณ อย่ารอให้คนอื่นมาบอกรักคุณ คุณจงรักตัวเอง นับตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้ที่ไพ่มาสื่อนั่นเอง เพราะบุญบารมีของคุณนะคะ ถ้ามันใช่มันก็จะใช่นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ บุญบารมีของคุณเป็นแบบไหน บุญบารมีของคุณเป็นมหาลานี เป็นความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นความสุขในชีวิต บุญเปิดบารมีเปิดนั่นเองนะคะ นี่คือ Queen of Pentacles นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นของคุณ มันก็เป็นของคุณนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่สวย เป็นคนสวย เป็นคนฉลาด มีความเพียบพร้อม เป็นนักบริหารที่ดี เป็นคุณแม่ที่ดี แล้วก็เป็นภรรยาที่ดีด้วย ถ้าเป็นภรรยาอยู่ด้านหลังก็คอย support สามี แล้วคุณก็มีความเก่งความสามารถ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดู ภรรยาของคุณจะเป็น back หลังที่ดี ไม่ใช่เป็นช้างเท้าหลังนะคะ เป็นนักบริหาร เพราะว่า Queen of Pentacles และ Queen of Swords แล้วก็ The Empress เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถเข้าใจจังหวะชีวิตมีหยินมีหยางอยู่ในตัวนั่นเองนะคะ แล้วนี่การเงินการทอง คุณจะมีความสุขบุญบารมีของคุณเป็นแบบไหนล่ะคะ เป็นบุญบารมีที่มีสูงมากไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แล้วการเงินของคุณก็จะเข้ามา เมื่อคุณสร้างความสุขของตัวเองได้ สุขนั้นจะนำพาความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จเด็ดขาดเข้ามาสู่ในตัวตนของคุณนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้ชายนับจากนี้นี่คืออะไรคะ นี่คือคิงถือถ้วยนะคะ ธุรกิจการงานของคุณบุญบารมีของคุณสูงมาก ให้คุณรู้ว่าธุรกิจการงานที่คุณลงมือลงแรงทำอยู่นี้ โปรเจกต์คุณเป็นคนที่นะคะ มีความรู้สูงนะคะ มีทักษะสูงนะคะ เป็นผู้ที่เข้าใจโลกมากกว่าคนอื่นนะคะ ราชาถือถ้วย เข้าใจโลกทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คำปรึกษา เป็นผู้ให้นะคะ บางคนมาขอความปรึกษาจากคุณ คุณให้โดยไม่เกี่ยงไม่งอน ไม่ได้บอกว่าเอ้ยคุณคนนี้เป็นคนที่ต่ำต้อยนะ ไม่ คุณเป็นคนที่มีความเมตตา แล้วก็เป็นคุณพ่อที่โคตรดี เป็นคุณพ่อเป็นดีไอดอลของลูกเหมือนกัน นั่นเองนะคะ นี่คือคุณสร้างความสุขให้กับตัวเองได้นะคะ โปรเจกต์ต่างๆที่คุณวางแผนไว้ คุณจะไปเจรจาโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่บุญบารมีของคุณเต็มเปี่ยม ยิ่งผู้หญิงและผู้ชายก็ตามแต่ราชาถือถ้วย เป็นคนที่มากบารมี คนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่เกิดมา คุณก็ไม่ได้เคยทุกข์เคยยากอะไร อาจจะมีอุปสรรคมาบ้าง แต่คุณก็ผ่านตัวนั้นได้นะคะ คุณสร้างครอบครัวของคุณด้วยตัวของคุณเอง ด้วยสองมือของคุณเอง จนคุณได้เป็นผู้บริหาร จนคุณได้เป็นหัวหน้างาน จนคุณไปได้เป็นผู้นำนะคะ นี่แหละค่ะบารมีของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นับจากนี้นี่คือบารมีที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดกับคุณแล้วค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน Page of Wands คุณกำลังคิดจะทำงานสิ่งใดนะคะ เรื่องการงานอิสระ freedom ชีวิตการงานของคุณ โปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณกำลังจะลงมือทำคุณลงมือทำได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้บุญบารมีของคุณกำลังนำพาให้คุณได้เจอสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตนั่นเอง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เป็นด้านการเงิน คุณหาเงินเก่งตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ เงินอยู่ในอากาศจำไว้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ถ้าคุณใช้โทรศัพท์มือถือเป็น ถ้าคุณใช้โซเชียล ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือด้านอื่น หรือแอปไหนก็ตามนะคะ สามารถทำเงินทำทองให้คุณ คุณหาเงินเก่งตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว นี่คือ Page of Pentacle แล้วคุณหาเงินเก่งยังไม่พอนะคะ คุณรู้จักใช้เงินด้วย ไม่ว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ ลูกของคุณนะคะ ก็จะนำพาความสุขให้คุณ ถ้าคุณเป็นห่วงลูกคุณ คุณไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะตอนนี้ลูกของคุณก็จะประสบความสำเร็จครอบครัวบุญบารมีของคุณนำส่งให้ชีวิตและครอบครัวคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นับตอนนี้ที่คุณเข้ามาดูบารมีของคุณกำลังนำพาให้คุณได้พบสิ่งใหม่ๆในชีวิตแบบมั่นคงและยั่งยืน เห็นไหมคะ Page of Swords Page of Wands Page of Pentacles การงานการเงินความสำเร็จความมุ่งมั่นความทะเยอทะยานของคุณกำลังจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่โลกใหม่ๆ ความสำเร็จนะคะ แบบไหนเหรอคะ แบบที่ยั่งยืนและเลิศเลอ perfect ตามที่คุณปรารถนา แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมีความอ่อมความยม เราบอกเลยว่าไม่มีสิทธิ์ นี่คือกฎแรงดึงดูด หรือกฎ mindset กฎแห่งจักรวาลเลยค่ะนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยคุ้มครอง คุ้มภัยคุณอยู่ นับจากนี้รับแต่พลังงานดีๆไป แล้วพลังงานดีๆจะนำส่งให้คุณ ยิ่งคุณเข้ามานะคะ รับ energy บวกๆกับแม่หมอนะคะ หรือว่าแม่หมอคนอื่นก็ได้นะคะ คนดูไพ่คนอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแม่หมอนะคะ แล้วคุณจะได้รับแต่ความสุข เอาพลังงานบวกๆไปนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน Five of Pentacles นะคะ ปิดประตูตายนะคะ ในด้านการเงิน คุณจะไม่ปิดประตูตายได้ไงคะ ในเมื่อคุณเป็นราชินีถือเหรียญนะคะ แล้วก็เป็น The Empress บางคนจะมี baby นะคะ ได้แต่งงานได้มี baby ความสำเร็จบางคนเป็นคนโสด แต่ว่าลูกคุณจะสร้างความสุขให้กับคุณนะคะ สิ่งไหนถ้าคุณรู้สึกอ่อมรู้สึกยมนะคะ เสพอะไรที่มันเป็น positive นะคะ แล้วความเป็น positive พลังงานบวกนั้นนะคะจะนำพาให้พลังงานลบออกไปจากชีวิตคุณ ถ้าตอนนี้คุณมีความขาดแคลน ประตูแห่งความขาดแคลนได้ปิดตายออกไปจากชีวิตคุณแล้ว นั่นเองนะคะ นับตอนนี้เวลานี้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน ประตูแห่งความขาดแคลนได้ปิดตายออกไปจากชีวิตนี่คือตัวคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ไม่มีความขาดแคลนสำหรับคุณอีกต่อไปแล้ว นั่นเองค่ะ แล้วท่านอยากบอกอะไรอีกคะนะคะ นับจากนี้ The Moon นะคะ บางคนนะคะ เราเชื่อว่า บางคนอาจจะมีความเป็นกังวลอยู่นะคะ ในยามค่ำคืนคืนนี้นะคะ ปล่อยวางค่ะ ยิ่งคุณปล่อยวางได้เท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนสวดมนต์ สวดมนต์ก็ต้องรู้นะคะ ว่าสวดมนต์แบบไหนนะคะ ไม่ใช่แค่สวดมนต์นะ ให้เข้าใจว่า อ๋อ เราสวดมนต์เราเผื่อแผ่ ไม่เพื่อให้เราได้เรียนรู้เดินทางสายกลาง นั่นเองนะคะ แล้วเมื่อเราได้เข้าใจแล้ว เวลาเรานอนจิตใต้สำนึกที่แท้จริงของเรานั่นแหละค่ะ จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สแตนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเป็นคนเก่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าตอนนี้คุณมีความเป็นกังวลเรื่องการเงินของคุณ คุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ คุณได้รับชัยชนะแน่นอน เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การ support คุณ คุณจะกลัวอะไรคะ ความสามารถของคุณยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบท้าทายสิ่งใหม่ๆอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณมีปัญหาหนักๆ ลองปรึกษาผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนะคะ แล้วเขาจะชี้นำทางออกให้กับคุณได้ บางคนเขาจะอาจอายุน้อยกว่าคุณ แต่ด้วยวัยวุฒิของเขาอาจจะน้อยกว่าคุณ แต่คุณวุฒิของเขาอาจจะมองนะคะ โลกกว้างกว่าคุณก็ได้ คุณก็ลองปรึกษาเขาดูนะคะ แล้วเขาจะให้คำตอบที่ดีสำหรับคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บางคนนะคะ จะได้ตำแหน่งการงานที่สูงขึ้น นะคะ คุณจะได้พบปะสังสรรค์กับคนมากหน้าหลายตา นี่คืออะไรคะ Queen of Wands นะคะ บางคนถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเห็นไหมคะ จากความมานะพยายามของคุณนับจากนี้นะคะ ตำแหน่งใหม่โอกาสใหม่ คุณเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน คุณเป็นเจ้านายที่ดี คุณมีบริวารที่ให้ความศรัทธาแล้วคุณเป็นคนที่มองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณคิดว่า งานนี้จะประสบความสำเร็จ สิ่งนั้นก็จะประสบความสำเร็จ เพราะตอนนี้จิตวิญญาณของคุณมั่นคงอยู่แล้ว นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จ Queen of Wands นะคะ การงานของคุณธุรกิจ บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไม่มีคำว่าขาดแคลนค่ะ เพราะบุญบารมีของคุณเหนือล้น มี Queen ขึ้นมา 3 Queen และ The Empress นั่นเองนะคะ แล้วก็ราชา King of Cup ตอนนี้บารมีของคุณสูงส่งยิ่งใหญ่ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาดู ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรนะคะ การงานตำแหน่งหน้าที่ความสำเร็จคุณจะได้เข้าสังคมมากขึ้น บางคนจะมีเบบีบางคนลูกของคุณจะสร้างความสุขให้กับคุณนั่นเอง แต่ถ้าใครเป็นคนโสด บารมีความสวยความสง่าของคุณ บังเกิดขึ้นแล้ว และคุณจะมีความคิดที่เป็น positive มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ คุณจะมี EQ IQ PQ SQ มากยิ่งขึ้นนั่นเองต่อค่ะ Two of Swords นะคะ ความลังเล ความไม่มั่นใจในตัวเอง ความไม่มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองจะทำสำเร็จไหม ตัวเองจะก้าว ถ้าคุณไม่ลองก้าววันนี้ แล้วเมื่อไหร่คุณจะกล้าก้าวล่ะคะนะคะ ถ้าเราไม่ลองปั่นจักรยาน แล้วเมื่อไหร่เราจะปั่นจักรยานได้ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นลองคิดถึงตอนคุณเด็กๆเลยคะ ตอนคุณเรียนมหาลัยหรือตอนคุณอะไรก็ได้ที่ตอนคุณมีความสุข คุณกล้าบ้าบิ่นแบบไหน ตอนนั้นแหละค่ะนำพลังงานตรงนั้นออกมาใช้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ มองให้ตัวเองเป็นผู้กล้า ชื่นชมตัวเองในทุกเวลา ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเวลาเช้า ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเวลากลางคืนนะคะ ทุกๆเวลาคุณมีคุณค่าและคู่ควรเสมอ เพราะคุณมี asset มี value ในกับตัวเอง เท่านั้นพอค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย เราบอกแล้วว่านะคะ จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง บุญบารมีของคุณมาถึงแล้ว ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ ถ้าคุณเข้ามาดูบุญบารมีของคุณเป็นแบบไหน จะนำพาให้คุณได้รับสิ่งใด บุญบารมีของคุณสูงมาก ถ้าคุณชอบงานที่ท้าทาย อะไรใหม่ๆที่มันเป็นท้าทายอย่าปฏิเสธ นะคะ เพราะสิ่งที่เข้ามาหาเราเป็นบทเรียนทุกบทเรียนไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนคืนนี้ หรือตอนเช้าหรือตอนไหนๆให้คุณมีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลา เห็นไหมคะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าให้ทุกคนมีสตินะคะ เมื่อทุกคนมีสติปัญญาก็จะเกิดนี่คือความสำเร็จของคุณถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณเป็นคุณพ่อที่ยอดเยี่ยม คุณพ่อใจดี เป็นนักบริหารที่ดีนะคะ เป็นคนที่ใจดีมากๆ ชอบทำบุญสุนทาน ยิ่งคุณทำบุญสุนทาน ทำบุญสุนทานยังไงคะ ทำบุญสุนทานตามแต่คุณจะทำนะคะ ขึ้นอยู่เพราะว่าเราไม่สามารถไปบอกทุกคนได้ว่าเฮ้ยต้องทำแบบนี้แบบนี้นะนะคะ ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของคุณ บุญบารมีที่คุณสั่งสมมาจากอดีตชาติจำก่อนจนถึงปัจจุบัน และปัจจุบันนี้ นี่คือบุญบารมีในปัจจุบันกำลังหนุนให้คุณได้รับนะคะ ธุรกิจการงานของคุณที่คุณได้วางแผนไว้ ปี 2025 หรือ 2568 เราบอกแล้วไง เปลี่ยนพลังงานตัวเองให้เป็นพลังงานบวก ความรุ่งโรจน์ชัยชนะในด้านการเงินของคุณบังเกิดแล้วบุญบารมีของคุณนำส่งให้คุณได้เจอคลิปนี้ คุณจะได้รับเร็วรับช้าขึ้นอยู่กับพลังงานสภาวะจิตใจของคุณนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คือจงเชื่อในสายสัญญาณของตัวเอง Page of Cups ขึ้นเพจขึ้นการเริ่มต้นใหม่ๆ พลังงานของคุณเป็นพลังงานใหม่ พลังงานเก่าถูกชะล้างทิ้งหมดแล้ว นี่ค่ะ เพจนะคะ เป็นเด็กเป็นเด็กหมดเลย เด็กก็คือการเริ่มต้นใหม่ๆ เหมือนคุณอายุ 18 เหมือนคุณอายุ 21 ที่คุณไปสมัครงานใหม่ แล้วคุณได้งานที่ต้องการ เมื่อได้งานที่ต้องการคุณจะมีความกระตือรือร้นและสร้างตัวตนแล้วนี่คืออะไรคะ Page of Cups คุณมีสายสัญญาณที่ดีช่วงเวลานี้จงเชื่อในสายสัญญาณของตัวเองนั่นเองนะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังมาเกื้อหนุนคุณนั่นเองนะคะ บุญบารมีของคุณณปัจจุบันกำลังจะนำส่งผลให้คุณได้รับโอกาสใหม่ จงเชื่อในสายสัญชาตญาณตัวเองแต่เราบอกว่าจงเชื่อในชายสัญชาติตัวเองสัญญาตัวเอง บางคนจะมีไม่มีขึ้นอยู่กับพลังงาน เราบอกแล้วนะคะ ถ้าพลังงานคุณดีคุณจะเข้าใจพลังงานของ Page of Cups ที่สายของคุณมาบ่งบอกนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ The Fool นะคะ พลังงานแห่งความเป็นอิสระ นะคะ ชีวิตคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข The Fool คืออิสระคุณเป็นคนฉลาด ไม่ต้องให้แม่หมอมาอธิบายเยินเยอะ ไม่ต้องมาให้แม่หมออธิบายยืดยาว เพราะตอนนี้พลังงานของคุณได้เต็มเปี่ยมแล้วนะคะ จงทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วตลอดเวลานะคะทุกคน เพราะน้ำครึ่งแก้วมันโคตรดีเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้เกี่ยงว่าอายุเราเท่าไหร่ เราไม่ได้เกี่ยงว่าอายุเราน้อย เราไม่ได้เกี่ยงว่าอายุเรามาก เพราะเราคือน้ำที่ครึ่งแก้วเสมอ พร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นับจากนี้คุณคือแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะนี่คือบุญบารมีแสงแห่งบุญบารมีกำลังส่องมาหาคุณตั้งแต่แรกแล้ว บุญบารมีของคุณสูงหนักสักใหญ่ เมื่อคุณเข้าใจนะคะ ว่าบุญบารมีของคุณเต็มแล้ว คุณจะทำยังไงให้บุญบารมีของคุณได้เกิดได้เห็นเป็นตัวจริงนะคะ ไม่ใช่แค่ไพ่มาอ่านเท่านั้นพอนะคะ นี่คือบุญบารมีของคุณจริงๆ แล้วนำข้อคิดดีๆ แล้วก็ลงมือทำนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรก็ตามแต่ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แล้ว ให้จำไว้เสมอว่าสิ่งใดก็ตามให้ลงมือทำอย่าคิดว่าอายุเป็นเท่านี้เท่านี้ เราไม่มีความสามารถหรอกเราเป็นแม่บ้าน เราเป็นชาวนาเราเป็น อย่าคิดแบบนั้น ชาวนาก็รวยได้เหมือนกัน ชาวสวนก็รวยได้เหมือนกันนะคะ เพราะตอนนี้หลายๆคนจบด็อกเตอร์เขาก็ยังไปทำนาเลยค่ะ อย่าด้อยค่าตัวเอง การด้อยค่าตัวเองเหมือนเรานะคะ แจกบัตรเชิญให้คนอื่นมาว่าเราด้วยนั่นเอง นับจากนี้คุณอย่าด้อยค่าตัวเองนะคะ เราจะไม่แจกบัตรเชิญให้คนอื่นมาด้อยค่าเรา ยิ่งเราด้อยค่าคนเราตัวเราไม่เท่ามากเท่าไหร่ ก็เสมือนว่าเราแจกบัตรเชิญให้คนอื่นมาว่าเราด้วยนั่นเอง นับจากนี้เมื่อคุณได้ดูคลิปนี้นะคะ ให้คุณรู้ว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณฉลาด นะคะ ไม่ฉลาดได้ไงคะ บุญบารมีของคุณสูงขนาดนี้ แล้วเป็นราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือดาบนะคะ แล้วก็ราชินีถือไม้เท้า The Strength ความเก่งความกล้าของคุณ แล้ว Knight of Swords แล้วก็ Knight of Wands ธุรกิจการงานของคุณต้องมีการเดินทางนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะตอนนี้เวลานี้คุณทำตำแหน่งอะไรก็ตามแต่คุณจะต้องเดินทาง อย่าอยู่กับที่ ออกจากบ้านไปซื้อข้าวไปซื้อกับข้าว ก็คือการเดินทางเหมือนการเปลี่ยนฮวงจุ้ยในตอนเช้าในตอนกลางค่ำกลางคืน ออกไปนอกบ้านบ้าง ไปสวนสาธารณะบ้าง แล้วคุณจะได้มี passion ใหม่ๆ หรือไปห้างที่มีคนรวยๆอยู่ แล้วคุณจะได้พบแต่ความสุขนั่นเองนะคะ ทำมาแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พลังงานของคุณเปลี่ยนพลังงานนะคะ ตามที่แม่หมอบอกนะ อย่าอยู่กับบ้านเฉยๆ ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นแม่บ้านหรือเป็นชาวนา การเดินทางไปทุ่งนานะคะ รับโอโซนบริสุทธิ์คุณโชคดีแค่ไหนแล้ว บางคนอยู่ในต้นไม้ที่เป็นคอนกรีต มีแต่พลังงานปูนดูดนะคะ เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมก็มี เพราะฉะนั้นคุณโชคดีที่คุณได้สูดอากาศบริสุทธิ์ทุกวันทุกวัน นี่คือการเปลี่ยนแปลงพลังงานของคุณ พลังงานที่ดีเข้ามาหาคุณแล้ว นั่นเองและบุญบารมีของคุณเต็มเปี่ยม แล้วตอนนี้คุณกำลังถ่ายเทพลังงานลบๆ เมื่อคุณได้ดูคลิปนี้ พลังงานลบๆกำลังจะหลุดพ้นออกไปจากคุณ คุณจะเป็นคนใหม่ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ เป็นเวอร์ชั่นที่มีคุณค่าและทรงพลัง คุณจะไม่ด้อยค่าตัวเองแล้ว เพราะคุณเป็นคนที่มีศักยภาพมากๆ แต่ถ้าใครไม่ได้ด้อยค่าตัวเอง แสดงว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณพร้อมที่จะรับพลังงานนี้ คุณพร้อมที่จะรับความมั่งคั่ง ร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิต เป็นมหาเศรษฐีพันล้านร้อยล้านนั่นเอง เพราะขึ้นดี King of Pentacles และ Queen of Pentacles นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ นะคะ Ten of Wands นะคะ การงานพลังงานของคุณ คุณก้าวบางคนนะคะ อาจจะเจองานหนัก ไม่เป็นไรค่ะ งานหนักในครั้งนี้กำลังจะก้าวไปสู่ความสำเร็จ ธุรกิจใหม่ๆ มันก็จะหนักนั่นแหละค่ะนะคะ แค่คุณอย่าท้อ ลูกท้อทานได้ แต่ความท้อพักได้ แต่ให้ลุกขึ้นมาโดยเร็ว อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมันเท่านั้นเองค่ะ ขอใบสุดท้ายค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจงเรียนรู้เข้าใจการเก็บรักษาเงิน คุณเป็นคนมีเงินนะคะ คุณเป็นเศรษฐีนะคะ ถ้าคุณนำเงินไปลงทุนบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับอสังหาหรืออะไรก็ตามแต่ลงทุนได้เลยค่ะ แต่คุณเป็นคนที่รู้จักประหยัดใช้เงินอยู่แล้วค่ะนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง พอหาเงินเก่งเนี่ย คุณก็จะใช้เงินนะคะ แบบไม่สุรุ่ยสุร่ายอะค่ะ ทุกคนแล้วเป็นคนที่ อยากได้นะคะ อยากได้แต่ว่าไม่อยากเสียนะคะ อยากได้แต่ไม่อยากเสีย นับจากนี้ชีวิตของคุณจะพบแต่ความสุขนั่นเองนะคะ เราขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนมาค่ะเรียงเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะนะคะ บุญบารมีของคุณกำลังจะนำส่งคุณให้คุณได้เป็นราชินีถือเหรียญราชินีผู้มั่งคั่งร่ำรวยและราชาถือเหรียญ King of Pentacles ดวงชะตาของคุณได้ปรับเปลี่ยนแล้ว หลังจากเสาห้าใครยังไม่เคยไปไหว้เสาห้าไปไหว้เสาห้าซะ ถ้าคุณอยากจะมี baby คนที่ยังไม่มี baby คุณจะได้เจอรักแท้ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จ คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน คุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดี นับจากนี้สิ่งใหม่ๆ การเงินการทองจะหลั่งไหลเข้ามา ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ โฟกัสในสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งไม่ดีทิ้งออกไป มันไม่เหมาะสมคู่ควรสำหรับคนที่มีบุญบารมีแบบคุณนั่นเองคิดแบบนี้นะคะ และนี่คือความสุขราชาโชคโฉลกเฉลาและละเทวีโชคนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ